สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างดูตำนานจังไห่กันสนุกสนานเลยนะคะ เรื่องนี้บอกได้เลยว่าสนุกแล้วก็รุ้นระทึกค่ะ ก็ใครมีเพื่อนที่เก่งแล้วก็ฉลาดแบบไม่ธรรมดาเหมือนจังไห่พระเอกของเรื่องก็อยู่ไกลๆหน่อยเนาะ เพราะว่าคนที่เขารู้จักคนที่เขาแบบมีความรู้สึกดีๆด้วยมีมิตรภาพด้วยก็พากันตายไปเหมือนใบไม้ร่วงเลยนะคะ เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนที่เก้าแล้วก็ตอนที่สิบนะคะ ตอนที่เก้านั้นนะคะ ก็เซียงอันถูแล้วก็พวกของนางเนี่ยค่ะ ก็แบบเออได้มาเปิดตัวละกับทางด้านจังไห่ว่าเป็นใครอะไรยังไง แล้วนางก็แสดงความมุ่งมั่นแน่วแน่ว่าเชื่อมั่นเลยนะ ว่าผู้ใดก็ตามที่สามารถที่จะแบบรอดชีวิตโผล่ออกมาได้จากสุสานหลวงที่มันมืดมนแล้วก็ลึกลับเนี่ยอย่างปลอดภัยนะคะ จะต้องเป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาค่ะดังนั้นแล้วนะคะ นางตอนได้พบกับจางไห่ในครั้งแรกเนี่ย นางก็เลยคิดว่าเออเขาคงเป็นเพียงแค่ชายบ้านนอกอะชนบทหยาบคายคนหนึ่งเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาสั้นๆที่ผ่านมาเนี่ยก็คือได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นผู้ช่วยของผิงจินโหได้อย่างสำเร็จค่ะ ทำให้นางเอกเนาะเซียงอันถูก็เต็มไปด้วยความคาดหวังแล้วก็อยากจะแบบร่วมงานนะคะกับจังไห่มากๆ นางก็เต็มใจสุดๆค่ะ แล้วก็ให้คำมั่นว่านี่นะราคาที่เสนอมาเนี่ยเสนอมาได้เลย ยังไงก็ไม่น้อยกว่า คือนางยินดีจะให้ฝ่ายของเซียงอันถูนางเอก ยินดีจะจ่ายให้มากกว่าที่ผิงจินโหนั้นเสนอให้กับทางด้านจังไห่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ พระเอกของพวกเราไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ ในสายตาของเจียงอันถูนะคะ ก็เห็นว่าจางไห่นั้นเป็นคนที่มีน้ำใจนะ แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับไอ้คนที่เป็นเจ้านายของเขาคือผิงจินโหนั่นเอง เพราะว่าผิงจินโหมีนิสัยโหดเหี้ยมแล้วก็ชอบฆ่าคนเป็นผักป้าค่ะตอนนี้ที่พวกนางถูกปฏิเสธนะคะ ทำให้มิตรภาพระหว่างพวกเขาก็คือนางกลุ่มของนางเอกกับพระเอกเนี่ยก็คือมันต้องพังทลายลงไปนะ เออ ก็เป็นการแสดงจุดยืนเนาะ แม้ว่าคำพูดของนางนะจะฟังดูรุนแรงและเจ็บปวด แต่ลึกๆแล้วในใจของนางเอกค่ะ ก็ยังคงหวังว่าจางไห่นั้นจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับความชั่วร้ายนะคะของผิงจินโห แล้วก็กลายเป็นคนทรยศอย่างผิงจินโหเป็นค่ะในเวลาเดียวกันนางยังรู้สึกด้วยนะคะว่าการที่จะแบบว่าจังไห่เข้าไปในในกลุ่มของนางด้วย หรือว่าจะไปทำงานใกล้ผิงจินโหด้วยเนี่ยจะเป็นการเพิ่มอุปสรรคมากมายให้กับพวกเขาในการที่จะมาจัดการกับผิงจินโหนั่นเองนะคะ อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ถ้าจังไห่ไม่มีใจมาช่วยกับกลุ่มนางเลยนะคะ ดังนั้นเพื่อทำลายความสัมพันธ์ระหว่างจังไห่กับผิงจินโหค่ะ แผนการอันซับซ้อนของกลุ่มนางเอกก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆนะคะ ทีนี้เมื่อจังไห่นั้นกลับมาที่คฤหาสน์เขาก็เห็นของขวัญที่ส่งมาจากเหล่าบรรดาขุนนางนะคะ จากหลายๆตำแหน่งจากทุกที่เลย ทุกคนก็พูดว่าเมื่อของขวัญเหล่านี้ได้รับการยอมรับแล้วนะ พวกเขานั้นจะถูกขอให้ช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็หลีกเลี่ยงภัยพิบัติ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ ท่านโหค่ะ ผิงจินโหจวงลู่อินนั้นก็เคยได้ยินเรื่องเหล่านี้เช่นกัน และเขาเพียงแค่สืบแล้วก็เฝ้าดูอย่างเงียบๆเพื่อดูว่าจังไห่นั้นจะจัดการกับไอ้พวกของขวัญแล้วก็เรื่องเหล่านี้ที่อยู่เบื้องหลังของของขวัญเนี่ยได้อย่างไรพอวันรุ่งขึ้นค่ะ จังไห่พระเอกของเราก็ทำสิ่งที่น่าทึ่งขึ้นมาอย่างหนึ่ง คือเขาเอาของขวัญนั้นไปขายอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปแลกกับอาหารนะคะ ต่อมานะคะ ก็คืออาหารที่เอาไปแลกแล้วไปบริจาคนั้นคือในนามของท่านโห โหโกงอ่ะ ผิงจินโห แล้วเขาก็ได้ตั้งเป็นเหมือนกับซุ้มแจกโจ๊กอะไรขึ้นมาในเมืองนะคะ เพื่อแจกให้กับประชาชนด้วย ทีนี้ค่ะ เมื่อได้ยินข่าวว่าอุ้ยมี มีโรงทานเอาง่ายๆมีที่แจกอาหงอาหาร ผู้คนประชาชนทั้งหลายก็วิ่งมาแล้วก็โค้งคำนับนะคะ ทำความเคารพต่อแผ่นจารึกซึ่งเป็นแผ่นป้ายของผิงจินโหตัวโกงใหญ่เลยนะคะ เพื่อแสดงความขอบคุณต่อความมีน้ำใจของท่านโหค่ะ พอท่านโหตัวโกงได้ยินเรื่องนี้โอ้โหค่ะ เขาหน้าบานเป็นจางเชิญเลยนะคะ แล้วก็ชื่นชมจางไห่เป็นอย่างมาก แล้วก็บอกว่าโอ้ยจางไห่เนี่ยสามารถจะรับของขวัญได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลเลยรับมาได้เลย ในอนาคตไม่มีสิ่งใดที่เขาจะแบบคิดไม่ดีกับจางไห่อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเขาจะสนับสนุนจางไห่ในทุกสิ่งที่จางไห่ทำเลยค่ะเขายังบอกให้จางไห่นั้นอาศึกษาศึกษางานเพิ่ม มีหนังสือทางทหารเนี่ยเอามาดูเอามาอ่านให้เข้าใจเลยนะ ซึ่งก็หมายความว่านะคะ ผิงจินโหให้ความไว้วางใจอีกขั้นหนึ่งกับจางไห่ของพวกเรา เขาอนุญาตให้จางไห่เข้าเข้าออกออกห้องทำงานของเขาได้อย่างอิสระเลยค่ะเพื่อนๆ การดำเนินการนะคะ จัดทำโจ๊กเหล่านี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง นี้เมื่อบรรดาของเหล่าบรรดาขุนนางคนอื่นๆเห็นเช่นนี้ พวกเขาก็โอ้โหกลัวเลยนะคะกลัวค่ะไม่กล้าจะติดสินบนจังไห่อีกไม่ไม่กล้าจะให้ของขวัญ ในเวลานี้นะคะ เซียงอันถูนางเอกของเราก็วางแผนสมคบคิดอย่างลับๆโดยรอคอยค่ะ ที่จะดูว่าจังไห่นั้นจะตอบสนองต่อแผนที่นางวางเอาไว้อย่างไร แผนการก็มาประมาณเรื่องไอ้ฉินเลยนะคะ มามาเรื่องการเมืองเลยค่ะ เซียงอันถูนั้นนะคะ ไปจัดการก่อตั้งกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมาให้มีการแบบเออสร้างข่าวลือเป็นแนวเพลงพื้นบ้าน แล้วก็ถูกส่งต่อไปนะคะ ตามทุกตอกซอกถนน แล้วก็หมู่บ้านทั้งหลายเนี่ยคือร้องร้องเพลงพื้นบ้านอันนี้หลายๆวันติดต่อกันเลยนะคะ โดยเนื้อหาคำพูดก็เป็นการสื่อถึงในๆบอกว่าจังไห่เนี่ยเออขุนนางคนใหม่ท่านนี้ที่เข้ามามีแอบเข้าไปในบ้านของของผู้ลากมากดีที่มีอำนาจมีเงินทองมากมาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือมีเจตนาชั่วร้าย แล้วก็มีแผนการอื่นๆชั่วร้าย มีความเลวทรามมากเลยนะคะ โอ้โหค่ะ ข่าวลือก็แพร่สะพัดเลยนะคะ วิธีการนี้ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยค่ะ จังไห่ก็เลยต้องไปที่เจิ้นโลไปที่หอ นี้เพื่อไปตามหานางเอกนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาก็รู้แหละ คือพระเอกของเราฉลาดมากก็รู้ว่าเป็นฝีมือใคร ก็ไปค้นหาความจริงนะคะ แต่ว่านางเอกก็หลบค่ะเพื่อนๆ หลบเลี่ยงพระเอกนะคะ ราวกับว่านางก็กำลังหลบอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่วิธีการหลบก็คือต้องทำให้พระเอกรู้ว่านางหลบเขาอย่างตั้งใจจากนั้นจ้างไห่นั้นกลับไปที่คฤหาสน์นะคะ เขาก็ยังได้รับของขวัญมากมายเยอะแยะเลย แล้วก็แต่ละชิ้นตอนนี้ก็ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยเหมือนเหมือนที่ผ่านมานะคะ ตรวจสอบจากคนของผิงจินโหก่อน จึงจะสามารถย้ายไปยังนะคะ ที่พักห้องของเขาได้ ทีนี้ก็มีนะคะ เหมือนกับพัดอันหนึ่งสะดุดตาเขามากเป็นพิเศษ โดยมีเขียนเอาไว้นะคะ ว่าให้จางไห่นั้นไปลอบสังหารผิงจินโหภายในสามวันต้องทำให้ได้ด้วยค่ะ ซึ่งไอ้ข้อความนี้นะคะ ก็ข่าวนี้ก็ตั้งใจที่จะแบบส่งมาแล้วให้ผิงจินโหนั้นเห็นอย่างแน่นอนเพื่อนๆ ทีนี้เพื่อให้ทางด้านของผิงจินโหนั้นซึ่งเป็นคนมีความหวาดระแวงอยู่แล้วเนี่ย ก็จะได้สงสัยในตัวจังไห่อีกด้วยจางไห่ก็เลยรู้ว่าสถานการณ์อยู่ในสภาวะวิกฤตและตอนนี้นะคะ ดังนั้นเขาจึงแอบเข้าไปในห้องสมบัตินะห้องลับ แล้วก็ไปพบเหรียญรูปเป็นคล้ายๆรูปโซ่ปลาสามตัวนะคะ ที่ที่ทางด้านท่านพ่อเขาเนี่ยทิ้งเอาไว้ในตอนที่เขาถูกฆ่าโดยไม่คาดคิดในตอนนั้นนะเสื้อผ้าของพ่อแม่ปรากฏให้เห็นชัดเจนพวกเราก็เพิ่งมารู้พร้อมๆกับละครเนาะจากนั้นนะคะ เรื่องราวที่เป็นโศกนาฏกรรมในคืนนั้นก็แบบแวบแวบแวบเข้ามาในความทรงจำของพระเอกแล้วก็ขึ้นมาให้พวกเราได้เห็นอีกครั้ง แล้วก็ยังมีร่องรอยของผิวหนังที่อยู่ในภายในเสื้อผ้านั้นด้วย ซึ่งฉากนี้ก็ทำให้จางไห่นั้นโอ้โหแทบจะใจสลายเลยนะคะ เรียกได้ว่าแบบอื้อหือมันกระทบจิตใจเขามากเลย หลังจากนั้นเขาก็นับเนาะแบบเหมือนในใจพยายามที่จะสงบสติอารมณ์ลงให้ได้ จากนั้นคุกเข่าลงเพื่อบอกลาท่านพ่อท่านแม่ของเขา แล้วก็สาบานอย่างจริงจังในใจเลยว่าลึกๆเลยว่าเขาจะนำความยุติธรรมนะคะ เรียกร้องความเป็นธรรมกลับมา คือล้างมลทินให้กับพ่อแม่แล้วก็ผู้ที่ตายในวันนั้นต่อมาในวันรุ่งขึ้นค่ะ ขณะที่จางไห่พระเอกของพวกเรากำลังเล่นหมากอยู่กับทางด้านผิงจินโห เขาก็วางแผนวางยาพิษไว้เป็นความลับละ เขาตระหนักดีว่าเขาจะอาศัยโอกาสนะคะ ทำมันได้ก็ต่อเมื่ออยู่กับผิงจินโหเพียงสองต่อสองเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตามเรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะคะ ถ้า ถ้าผิงจินโหตายง่ายขนาดนี้ก็จบเร็วนะคะ สำหรับเรื่องนี้เอาเป็นว่าเขาก็ต้องวางแผนอย่างรอบคอบ แล้วก็เขาก็มาคิดว่าโอเคมันเร่งรีบไม่ได้ แต่ว่าก็วางแผนเอาไว้แล้วนะคะ ขณะที่จางไห่ของพวกเราก็คิดเรื่องนี้เอาไว้ในใจแล้วเนี่ย แต่อยู่ๆเขาก็ถูกกระแทกจนหมดสติอยู่ที่ริมถนนค่ะ ปึ๊กไปเลยนะคะ เมื่อเขาฟื้นตื่นขึ้นมาเขาพบว่าตัวเองนั้นตกอยู่ในโอ้โหอันตราย หุยเจี้ยนค่ะกำลังลับมีดอยู่ข้างๆเขาชี้ชี้เลยนะคะ โดยตั้งใจ จะใช้แบบเอามาขู่เอามาประโยชน์จากจังไห่ให้ได้นะคะแล้วก็แอบเข้าไปในคฤหาสน์ของท่านโหเพื่อแก้แค้นค่ะทีนี้นะคะแม้ว่าจังไห่นั้นจะเป็นเพียงแค่บัณฑิตแต่ว่าความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดของเขาก็ทำให้ตัวเขาก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักเฮ้ยเดี๋ยวสิจะมาฆ่าอะไรยังไม่ได้ยังไม่ได้ล้างแค้นเลยนะคะเขาก็เลยต้องใช้ skill ส่วนตัวเนาะมีการตัดชงตัดเชือกแต่ก็ถูกฮุยเจียนจับไว้ได้อีกครั้งหนึ่งฮุยเจียนก็บอกความจริงนะคะแล้วก็บอกว่าเออจะเข้าหาผิงจินโหเพียงเพื่อแก้แค้นแล้วก็ชะลอเวลาก็คือทั้งคู่ได้พูดคุยกันจางไห่ก็บอกว่าจำเป็นต้องมีตำแหน่งเฉพาะเพื่อที่จะแบบเออเข้าไปได้ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนาะฮุยเจียนนะคะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคนนี้เป็นเพื่อนเก่าถอดเสื้อของจางไห่ออกแล้วก็พบรอยแส้ที่หลังของเขาอย่างไม่คาดคิดเลยค่ะซึ่งเหมือนกับรอยแผลของน้องชายของเขาทุกประการเลยนะคะจางไห่ก็เลยโอ้โหฉลาดอีกแล้วเดาตัวตนของฮุยเจียนได้จากคำพูดที่ฮุยเจียนพูดเป็นระยะระยะเกี่ยวกับความเกลียดชังที่เขามีต่อไอ้เจ้าโหชั่วจวงลู่อินนี่พอเขาเล่าให้ฟังนะคะฟังไปฟังมาก็รู้เรื่องราวว่าเออได้รับบาดเจ็บจากวัยเด็กมาอย่างไรนะคะแล้วก็ฮุยเจียนเองก็อ้าวนึกได้นะนี่เป็นน้องชายเขานี่ว่าก็กอดด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ยอมรับว่าเขาไงกวนเฟิงข้าคือกวนเฟิงปรากฏว่านะคะกวนเฟิงนั้นคือวันนั้นน่ะโชคดีค่ะโดนลงโทษก็เลยไม่อยู่ที่บ้านนะคะให้ไปเก็บฟืนบนภูเขานั่นเองแล้วคืนนั้นเขาก็ได้มีโอกาสเห็นกับตาว่าครอบครัวนะคะครอบครัวของเอ่อตอนนั้นคือพ่อของพระเอกเนี่ยก็เป็นอาจารย์เนาะเป็นอาจารย์ของเขาก็เห็นครอบครัวของพระเอกเนี่ยโดนฆ่าตายหมดนะคะโดยท่านโหชัวเนี่ยจวงลู่อินนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ได้เดินทางท่องเที่ยวเขาใช้คำว่าท่องเที่ยวเดินทางไปหาวิชาก่อนทั่วใต้ล่าเลยพร้อมสาบานว่าจะแก้แค้นนะคะต่อมาเขาก็ได้ไปพบกับไข่เจิ้นนะคะไข่เจิ้นซันเหลินแล้วก็สือเล่ยก็มาเป็นอาจารย์ของเขาให้แล้วก็ทำให้เขาก็เข้าไปอยู่ในไอ้นี่ได้สำเร็จในในโหนะคะในจวนโหได้สำเร็จแต่ว่าก็ถูกจังไห่นั้นขับไล่ออกไปค่ะทำให้เขาก็เกิดความโกรธแค้นจังไห่ก็นึกขึ้นได้โดยไม่ได้ตั้งใจว่าอ๋อกวนเฟิงพูดถึงเรื่องที่ว่าครั้งหนึ่งขวายตัวนั้นเคยกลับมาบ้านนะคะทางที่อยู่ที่อยู่ที่ตะวันตกเฉียงใต้แต่หากพิจารณาจากทิศทางการกลับในฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวแล้วน่าจะเป็นนะคะทิศของตะวันออกเฉียงใต้หรือเป็นไปได้ว่าเพราะพระธาตุนะคะก็คือเหมือนกับกระดูกอะของพ่อเขาส่วนหนึ่งถูกซ่อนอยู่ในหลุมหลุมศพของหลิวเซียนด้วยหรือยังไงอะไรเงี้ยยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่เขาแค่สงสัยนะคะสถานที่นั้นเป็นสถานที่ลึกลับอย่างยิ่งค่ะจางไห่ก็คิดคิดคิดกับตัวเองอยู่แล้วก็ตัดสินใจว่าเอ้ยต้องไปดูสักครั้งหนึ่งเขาต้องไปสำรวจนะคะจากนั้นก็เข้าสู่ตอนที่สิบค่ะเพื่อนๆจางไห่ก็มีเจตนาที่จะวางแผนลับๆแล้วก็จะแบบเออจะฆ่า ผิงจินโหคือเขาก็พยายามอย่างรวดเร็วเนาะคือมีแผนเยอะๆแต่ว่าบางทีแล้วสถานการณ์มันไม่ช่วยให้เขาทำได้สำเร็จไงดังนั้นพระเอกของเราก็ฝังอาวุธที่ซ่อนอยู่เนาะตามเตาตามธูปตามอะไรก็ว่าไปนะคะเขาไปที่หลุมศพของหลิวเซียนเพื่อเพื่อที่จะไปค้นหาสิ่งของที่พ่อเขาน่าจะเอามาซ่อนไว้ค่ะเขาไปพร้อมกับฮุยเจียนนั่นแหละนะคะแล้วก็มีท่านซือเล่ยมีซือเล่ยอีกคนหนึ่งนี้สิ่งนี้ก็เป็นสมบัตินะคะที่ผิงจินโหนั้นกำลังตามหาเช่นเดียวกันค่ะจังไห่ซึ่งศึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยมาอย่างลึกซึ้งเป็นเวลาถึงสิบปีนะคะทำให้เขาใช้ทักษะนี้สามารถเปิดกลไกของประตูนะคะสุสานหลุมศพของหลิวเซียนได้สำเร็จตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะหลุมศพแห่งนี้ถูกโจรปล้นสะดมมาหลายครั้งตอนนี้กลายเป็นเหลือแค่ซากปรักหักพังค่ะอย่างไรก็ตามสถานที่เล็กๆแห่งหนึ่งก็ดึงดูดความสนใจของพระเอกจังไห่ของพวกเรามากมันเป็นคล้ายๆหลุมเล็กๆที่ปรากฏบนหน้าจอนะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมทำกันบ้านนะไปดูนะซีรีส์เรื่องนี้แอดหวานลงภาพไม่ได้นะคะเอาล่ะนี่ก็เป็นทางเข้าไปในอุโมงค์ที่เขาแล้วก็พ่อขุดเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กค่ะโดยจะนำไปสู่ส่วนลึกของทางด้านสุสานโดยตรงเลยนะคะในเวลานั้นจางไห่ก็ได้หารือถึงตัวตนของเอ๊ะใครวะเจ้าของสุสานเนี่ยกับพ่อเขาเนี่ยเออใคร <laughs> แล้วเขาก็อนุมานจากจารึกนะคะว่าที่นี่เป็นสุสานของผู้ตรวจการระดับสูงนะเป็นขุนนางระดับสูงแล้วก็ทรงอิทธิพลมากๆจากนั้นทั้งสามคนนี้ก็ก้าวเข้าไปในสุสานแล้วก็ไปพบเห็นความยุ่งวุ่นวายนะคะพร้อมกับซากศพจำนวนมากที่กระจัดกระจายอยู่ในนั้นค่ะเห็นได้ชัดว่ามีคนประมาณสามกลุ่มนะคะที่มาเหยียบที่นี่เรียบร้อยแล้วบางคนก็เสียชีวิตใน ในห้องที่เป็นเหมือนห้องโถงเนาะในในสุสานอีกทีบางคนก็เสียชีวิตจากน่าจะเกิดความขัดแย้งภายในกันขึ้นมาแล้วก็ฆ่ากันตรงนี้จางไห่ก็มีความพิถีพิถันแล้วก็สามารถปฏิติประต่อเนาะข้อมูลแล้วก็ค้นหาตำแหน่งของกลไกได้สำเร็จนะคะด้วยความช่วยเหลือจากไอ้แผ่นจารึกอะค่ะจารึกชื่อที่หลุมศพของหลิวเซียนโลงศพนะคะหีบศพค่อยๆเปิดออกช้าๆแต่ปรากฏว่าโอ้โหไอเราก็ลุ้นเนาะคนดูเปิดออกมาว่างเปล่าค่ะเพื่อนด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งนะคะจางไห่ก็ได้วางร่างของเขาไว้ในโลงศพเพื่อแสดงความเคารพต่อเจ้าของหลุมศพต่อมาเขาก็ได้พบกลไกที่ก้นค่ะที่ก้นโลงศพนะคะเรียกได้ว่าเรียกเรียกได้ว่าโชคแน่ๆ หลังจากที่เปิดกลไกแล้วนะคะปริศนาเชิงกลไกก็ปรากฏขึ้นมาบนผนังค่ะซึ่งก็ดูเหมือนจะทดสอบความฉลาดความเข้าใจของคนรุ่นต่อๆมาที่ได้บังเอิญเข้ามาในที่นี้แล้วได้มาพบกลไกนี้นะคะก็เอาเป็นว่ามันมีความเกี่ยวข้องค่ะกลไกนี้เกี่ยวข้องกับตัวละครที่หายไป จังไห่พระเอกของพวกเราหยิบคำนะคะที่มันกระจัดกระจายบนพื้นขึ้นมาแล้วก็ตอบประโยคที่ว่ามีเหิงหยางเข้าด้วยกันนะคะมีเหิงหยางพอตอบปุ๊บนะคะก็แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของเจ้าของสุสานเจ้าของหลุมหลุมศพนี้ได้อย่างเต็มที่เมื่อเขาใส่คำเข้าไปในกลไกปุ๊บนะคะโอ้โหค่ะทำงานเลยกลไกอีกอันนึงผลักกล่องกล่องหนึ่งออกมาจังไห่เปิดกล่องด้วยความระมัดระวังแล้วก็พบว่ามันเป็นกล่องเหมือนกล่องโลหะสำริดที่ แขวนตัวนะคะพ่อของเขาซ่อนมันเอาไว้ค่ะตอนนั้นพ่อของข้านั้นก็คิดว่าสิ่งนี้สามารถใช้ป้องกันตัวได้แต่ว่าถ้าหากมันตกไปอยู่ในมือของคนชั่วเนี่ยผลลัพธ์ที่ตามมาคงจะเลวร้ายมากๆดังนั้นแล้วเขาจึงซ่อนมันไว้ที่นี่นะคะก็เห็นได้ชัดว่าพ่อของพระเอกนะคะก็ไม่ได้ซ่อนอะไรที่สำคัญจริงๆไว้ที่นี่ไม่เช่นนั้นเขาคงเอาไอ้กล่องเนี่ยไอ้เนี่ยออกไปด้วยกับตัวของพ่อแต่พ่อไม่ได้เอาไปพ่อฝังไว้จังไห่ถือกล่องนะคะสำริดนี้เอาไว้ในมือโดยคิดกับตัวเองว่านี่เป็นวิธีที่ปลอดภัยกว่าการวางยาพิษซะอีกเขาก็บอกให้ฮุยเจียนนั้นเออเก็บเติมเติมหลุมก่อนคือกลับให้เหมือนเดิมเพื่อป้องกันไม่ให้คนมาสังเกตเห็นนะคะคนอื่นๆเนี่ยจังไห่ก็ยื่นจดหมายให้กับคนรับใช้แล้วก็ขอให้เขาส่งต่อให้กับเกาหมิงค่ะซึ่งเป็นอาจารย์นะอาจารย์ตลกๆนะคะนี้หลังจากนั้นนะคะเขาได้กลับไปยังคฤหาสน์ของท่านโหแล้วก็ได้พบเพียงพ่อบ้านเนาะกำลังดูแลจัดการสถานที่อยู่นะคะทีนี้พระเอกของพวกเรานี้มองไปด้วยความแบบเออมองผ่านๆแต่ก็รู้สึกเอ๊ะขึ้นมาดูที่เตาธูปที่วางไว้บนโต๊ะนะคะทำให้จังไห่พระเอกของพวกเราเกิดความคิดขึ้นมาแล้วบางทีไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยแหละไอ้เตาธูปเนี่ยอาจจะช่วยให้เขาจัดการฆ่านะคะผิงจินโหได้ก็ได้ดังนั้นจังไห่ก็รีบกลับไปที่ห้องค่ะไปหยิบธูปที่ขโมยมาแล้วก็ยุ่งยุ่งกับมันอยู่นะคะใส่โน่นใส่นี่เข้าไปหวังจะล้างแค้นให้ครอบครัวของเขาในตอนนี้แหละจากนั้นเขาก็เอาไอ้ธูปเหล่านี้ที่เอามาจัดการเนาะ modify เรียบร้อยใส่พงใส่พิษอะไรก็ว่าไปนะคะใส่ธูปกลับไปยังเตาธูปนั้นแล้วก็ค่อยๆทำความสะอาดอย่างระมัดระวังไม่ยอมทิ้งร่องรอยเอาไว้เลยค่ะทีนี้ทางด้านของคนรับใช้เนาะก็มีคนรับใช้มาผ่านๆมาเนี่ยจังไห่ก็หลอกด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำนะคะโดยที่ทางยายแม่บ้านเรียกว่าแม่บ้านหรือบ่าวรับใช้ผู้นั้นก็ไม่ได้เห็นถึงความบกพร่องหรือเปิดเผยอะไรคือไม่เห็นอะไรที่มันน่าสงสัยเลยเอาง่ายๆค่ะ <laughs> เอาละทีนี้ทางด้านของท่านโหก็ถึงเวลาที่จะก้าวมาข้างหน้าเพื่อจุดธูปเทียนที่โต๊ะพิธีในขณะนั้นเองจางไห่ก็กำลังตั้งสมาธิเลยนะคะตานี่โอ้โหโคตรจะหลังจากยิ้มก็เจ้าเล่ห์โอ้โหทำตาได้เสี่ยวจ้านเล่นบทนี้ได้เยี่ยมมากเลยนะคะตั้งสมาธิอยู่บริเวณนั้นแหละโดยจินตนาการเนาะถึงฉากที่ไอ้โหร้ายเนี่ยถูก ถูกไอ้กล่องทองแดงนั้นแบบฟาดหัวแบบปึ้งจนตายอะไรเงี้ยแต่อย่างไรก็ตามค่ะท่านโหก็ไม่ได้ไปกระตุ้นไอ้กลไกดังกล่าวเลยนะคะมันไม่ใช่พิษแล้วเพื่อนๆเป็นกลไกค่ายกลที่พระเอกของพวกเรากะว่าเอ้ยถ้าไปเปิดกดสวิตช์ปุ๊บนะตายแน่ๆค่ะทีนี้จังไห่ยังไม่ยอมแพ้ค่ะเพื่อให้แผนของเขาประสบความสำเร็จนะคะจังไห่ก็จึงเสนอว่าเออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจวงจื่อฝูก่อนเนื่องจากจำนวนไอ้เตาเผาธูปนั้นมีน้อยกว่าเก้าอันอะไรเงี้ยซึ่งถือเป็นข้อห้ามใหญ่เลยตามหลักฮวงจุ้ยแล้วไม่ดีค่ะทางด้านของไอ้เจ้าโหเนี่ยนะคะก็ไม่เชื่อในทฤษฎีฮวงจุ้ยดังกล่าวในทางกลับกันเขาก็สังเกตว่าจังไห่นั้นกังวลมากเลยแล้วก็ชอบเหล่ๆชอบแบบเอ๊ะอะไรนะมันอยู่ที่เตาเผาธูปเป็นพิเศษค่ะแล้วก็ดูสีหน้าของจังไห่โอ้ตัวโกงโคตรฉลาดเนาะมันก็ดูถึงความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นทีนี้ทางด้านของเอ่อยายบ่าวคนรับใช้คนนั้นมาเปิดเผยว่าคือมาค้นพบว่าจังไห่นั้นซ่อนเหมือนกับด้ายด้ายทองไว้ในธูปนั่นเองนะคะซึ่งมันไม่ใช่พิษในตอนแรกจากนั้นเขาก็คิดว่ามันแปลกๆละดังนั้นก็เลยเริ่มเปลี่ยนมันกลับคืนมาค่ะทางด้านของผิงจินโหก็จ้องไปที่เตาธูปแล้วก็จังไห่ก็อธิบายว่าไอ้ด้ายสีทองนะเป็นการปกป้องครอบครัวนะปกป้องตระกูลเพียงเพื่อแสวงหาความสงบในจิตใจค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านไอ้ท่านโหเนี่ยค่ะมันโคตรระแวงเนาะมันก็สั่งให้พ่อบ้านไปตรวจสอบเตาธูปอีกทีนึงต้องตรวจสอบต่อหน้าสาธารณะเลยนะฉากนี้ค่ะพวกเราก็โอ้โหตายแล้วใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมแต่รู้แหละว่าพระเอกรอดเอาง่ายๆจางไห่รู้สึกประหม่าอย่างมากนะคะสิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือไอ้กล่องทองแดงนั้นมันหายไปเพื่อนๆหลังจากที่หนีจากหนีรอดจากการตายจากภัยพิบัติในครั้งนี้มาได้นะคะพระเอกเราจะตายทุกตอนเลยเพื่อนๆเกือบทุกตอนเลยนะคะจางไห่นั้นก็เริ่มกล่าวคำขอโทษค่ะก็โดยมาประจบประแจงนะคะไอ้โหชั่วต่อบอกว่าเออเนี่ยเป็นห่วงท่านโหมากเลยแล้วก็เป็นห่วงนะท่านทำไมไม่เชื่อวิชาฮวงจุ้ยล่ะอะไรเงี้ยการเปลี่ยนธูปเป็นแบบเออธูปทองคำแทนหรืออะไรเงี้ยนะคะทางด้านท่านโหนะคะพิงจินโหก็คิดว่าทางด้านของจังไห่นั้นช่างทุ่มเทกับความเจริญรุ่งเรืองนะคะให้กับคฤหาสน์ของเขามากๆเลยค่ะดังนั้นนะคะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่อีกละไม่เพียงแต่ไม่ตำหนิจังไห่นะคะยังไปลงโทษยายบ่าวรับใช้ผู้หญิงซึ่งเรียกว่าเป็นแม่บ้านนั้นแทนด้วยคืนนั้นนะคะจังไห่ของเราก็รู้สึกงุนงงโคตรๆเลยว่าไอ้กล่องกลไกกล่องสำลงสำริดมันหายไปไหนว่าไหลล่องลอยเหลือเกินอย่างไรก็ตามในเวลาเพียงนะคะหนึ่งชั่วยามหลังจากที่เขาฝังมันไว้ในเตาธูปค่ะก็เฉลยในส่วนของซีรีส์ให้เราดูจังไห่รู้สึกวิตกกังวลมากแล้วก็รีบวิ่งออกจากคฤหาสน์นะคะโดยไล่ตามคนที่มาเก็บถังขยะไปเก็บเศษขยะโดยไม่คาดคิดค่ะชายผู้ใส่หน้ากากนะคะคือผู้มีพระคุณของเขานั้นได้มา แบบเออจังไห่ได้เจอในระหว่างทางที่ออกไปแล้วก็พบว่าไอ้กล่องสำริดเนี่ยกล่องทองแดงอยู่ในมือของเขานั่นเองจังไห่ก็เดินตามผู้มีพระคุณนะคะที่ใส่หน้ากากของเขาไปที่บริเวณกำแพงเมืองแล้วก็เล่าให้เขาฟังถึงฉากโศกนาฏกรรมที่เขาพบว่าพ่อแม่ของเขาถูกเหมือนกับเอ่อเขาเรียกอะไรตัดเส้นเอ็นลอกเส้นเอ็นเฉือนอะไรออกมาอะไรเงี้ยผิวนงผิวหนังในห้องลับแห่งหนึ่งนะคะตายโคตรทรมานส่งผลให้เขาเปลี่ยนใจที่จะแบบเร่งเวลาที่จะให้ไอ้เจ้าโหร้ายเนี่ยมันตายล่วงหน้านะคะคือทำเร็วขึ้นกว่าเดิมโดยตั้งใจจะลอบสังหารเขาแล้วก็หลบหนีออกจากไอ้คฤหาสน์ของโหเลยนะคะแต่ผู้มีพระคุณก็กล่าวว่าเนี่ยนะผู้จัดการจะทำคือจะทำหน้าที่คนเดียวได้อย่างไรกันจังไห่ไม่สงสัยเลยว่าเนี่ยก็คือทางด้านของไอ้โหเนี่ยไอ้โหร้ายเนี่ยมันมีความระแวดระวังนะคะมากๆเพราะฉะนั้นมันกำลังทำการทดสอบจังไห่อยู่เมื่อได้ยินดังนี้ค่ะจังไห่ก็รู้สึกหนาวเหน็บขึ้นมาในใจเลยนะคะเขาเกือบพลาดไปแล้วค่ะเพื่อนๆเมื่อคิดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ได้ยินจากเนี่ยผู้มีพระคุณของเขาทำให้เขาก็ตระหนักได้ว่าตอนนี้เขากำลังเหมือนกับโดนเป็นหมากที่ติดอยู่ในกับดักของผิงจินโหทีละก้าวทีละก้าวเพราะว่าไอ้ตัวโกงมันก็ฉลาดเนาะมันก็ทดสอบพระเอกอยู่ตลอดเวลาค่ะพอได้สติขึ้นมานะคะตระหนักรู้เรียบร้อยแล้วจังไห่พระเอกของเรากลับไปยังคฤหาสน์ของโหชั่วนี่จากนั้นไปมองดูร่างนะคะของคือมองดูมองดูจวงลู่อินที่บริเวณหน้าต่างแล้วก็มองไปที่พิษในมือของเขาจากนั้นก็เคาะประตูเข้าไปจากนั้นเขาก็สารภาพผิดต่อท่านโหทันทีแล้วก็มอบพัดนะคะกับยาพิษให้นี่ไงเออมีคนส่งของขวัญอะไรมาก็ว่าไปแล้วก็บอกว่ามีคนใส่ร้ายเขาโดยตั้งใจอย่างแน่นอนเขาอยากจะค้นหาผู้ที่มาใส่ร้ายตัวเองด้วยตนเองแต่ก็ไม่พบอะไรเลยหลังจากผ่านไปหลายวันนะคะแม้ว่าเขานั้นจะเป็นผู้คนที่แบบกลัวตายมากๆแต่สิ่งที่เขากลัวมากกว่าก็คือกลัวว่าท่านโหเนี่ยจะตกอยู่ในอันตรายโอ้โห <laughs> วิชานี้นะคะเรียนมาเรียบร้อยสิบปีค่ะก็โกหกไปนะคะหน้าหน้านิ่งๆเลยค่ะก็บอกว่ากลัวมากกลัวท่านโหจะตกอยู่ในอันตรายอย่างไรก็ตามนะคะอีฉากนี้ค่ะตัวโกงเนี่ยนะคะจวงลู่อินเนี่ยท่านโหนี่ก็สงบมากเลยสงบนิ่งแล้วก็เหล่ๆมองแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเจ้าจังไห่เจ้ากังวลเกินไปนะแล้วก็ไอ้เรื่องข่าวลือที่มันเกิดขึ้นน่ะไม่มีอะไรที่ต้องกังวลต้องกลัวหรอกนอกจากนี้เขาจะฆ่าจังไห่ผู้สนิทของเขาขนาดเนี้ยด้วยข่าวลือได้อย่างไรกันโอ้โหค่ะมีการพูดประโยคนี้ออกมาให้หนาวๆร้อนๆนะคะจากนั้นเนี่ยไอ้โหชั่วนี่ก็ยังคาดเดาอีกว่ามีคนกำลังวางแผนทำร้ายจังไห่แล้วก็บ่อนทำลายตำแหน่งของเขานะคะที่เกี่ยวกับความไว้วางใจที่ที่เขาก็คือไอ้ท่านโหร้ายเนี่ยมีให้ต่อจังไห่นั่นเองจังไห่นะคะพอได้ยินดังนั้นผ่านไปฉากนี้ผ่านวิกฤตไปอีกแล้วจังไห่ก็กลับเข้าไปในห้องของเขาแล้วก็นึกถึงคำพูดของชายหน้ากากผู้มีพระคุณของเขาค่ะจากนั้นนะคะเขาก็ตระหนักได้ว่าศัตรูของเขานั้นมันไม่ได้มีแค่ ผิงจินโหเท่านั้น มันยังต้องมีผู้ที่ร่วมอยู่ด้วยอีกสองคนค่ะ ซึ่งคนหนึ่งเขาเดาว่าเป็นท่านขันทีเฉาจิงเซียน แห่งราชวงศ์ปัจจุบันนะคะ คนใกล้ชิดกับองค์ฮ่องเต้ อีกคนหนึ่งนั้นเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกับพวกเขาเลย คือหมายความว่าจังไห่ไม่รู้มาก่อน แล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยนะคะ แต่ว่าพวกนี้กลายมาเป็นพันธมิตรกันเพียงชั่วข้ามคืน คนชั่วร้ายสามคนนะคะทีนี้เขาก็นึกนะประมวลเหตุการณ์ว่าเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยตอนที่ผิงจินโหกลับมายังเมืองนะคะจากแคว้นตงเชียแล้วก็ออกเดินทางนะคะกับเฉาจิงเซียนในคืนนั้นก็คือเออไอ้เจ้ากงกงจากนั้นก็ไปรวมตัวกับบุคคลที่สามซึ่งตอนนี้ยังเป็นอันโนนยังไม่มียังไม่มีใครรู้อยู่ในละครบุคคลที่สามคนนั้นน่ะคือใครจังไห่ต้องหาให้เจออย่างไรก็ตามตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะยังไม่สามารถที่เขาจะระบุตัวตนของบุคคลที่สามได้ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นแบบปลาเนาะเครื่องหมายแบบปลาทองสำริดที่ยังพิสูจน์ได้ว่าคนทั้งสามนั้นต้องถือเอาไว้คนละชิ้นแน่ๆซึ่งตอนนี้จังไห่ก็รู้แล้วว่าเขาจะต้องซ่อนตัวแล้วก็รอโอกาสที่เหมาะสมในการแก้แค้นนะคะโอ้โหค่ะเพื่อนๆบอกเลยสนุกเร้าใจระทึกมากเลยนะคะแล้วก็เสี่ยวจ้านในบทจังไห่นั้นเกือบจะตายทุกตอนค่ะแต่ก็รอดมาได้เนาะมีตัวพระเอกนะคะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็อย่าลืมดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะสนับสนุนผลงานของเสี่ยวจ้านแล้วก็จางจิงอี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ